สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมสั่ง Logitech G29 มานะครับมันคือพวงมาลัยสำหรับเล่นเกมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่นะครับทุกคนก็แกะมาเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างต้องบอกว่าตัวนี้โมเดลมันออกมาประมาณ8 ปีที่แล้วนะตัวที่มันใหม่กว่านี้นะครับมันจะเป็นรุ่น G923 นะครับแต่ราคามันจะสูงกว่านี้นิดนึงนะครับ ข้างใน มีพวกอะแดปเตอร์อุปกรณ์ไม่เยอะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุปกรณ์ที่เราได้เนี่ยเป็นยังไงนะทุกคนนี่คือ first impression เลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแป้นเหยียบนะคือจะมีแป้นคันเร่งแป้นเบรกแล้วก็คลัตช์แต่ feel แน่นมากทุกคน ดีดมากต้องบอกว่าผมไม่เคย ซื้อที่เป็นแบบว่าอุปกรณ์เสริมสำหรับเล่นเกมแบบนี้เลยนะนี่คือครั้งแรกที่แบบซื้อมา แล้วก็แบบถ้าตามแบบเกมคอนโซลตามห้างอย่างเงี้ยที่ผมเคยเล่นก็แบบนับครั้งได้อะตอนมัธยมน่าจะเคยเล่นแค่แบบครั้งสองครั้งเองอะคือแบบจำความรู้สึกไม่ได้แล้วก็เลยแบบอยากลองแบบเอามาเล่นดูกับเกมนะช่วงนี้มีเกมที่ฮิตก็จะเป็นแบบ Gran Turismo 7ที่มาเดี๋ยวเราขออนุญาตเซตให้มันแบบอยู่กับที่มันก่อนนะขอเอาพวงมาลัยมายึดโต๊ะอะไรอย่างงี้ให้มันเรียบร้อยก่อนไป อันนี้ทุกคนนี่คือใต้ล่างของพวงมาลัยนะครับที่ว่าจะมีรูให้เสียบนะตรงนี้จะเป็นเสียบสำหรับเกียร์นะเห็นไหมจะมีโลโก้อยู่มันจะเป็นหัวพินแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเสียบแป้นคันเร่งนะครับเดี๋ยวเราเอาสายแป้นคันเร่งมาเสียบตรงนี้แล้วก็นี้เป็นสำหรับเสียบให้ power นะครับเราเอาสายคันเร่งนะครับเสียบเข้าไป ถ้ามันยาวไปแล้วเอาสายคล้องอย่างนี้ได้เลยนะเขาทำแบบทำเผื่อมาให้แล้วนี่แล้วก็ตรงนี้ไว้ซ่อนสายนะฮะนี่ สาย power ก็จะให้มาเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะเพื่อนๆมันจะมีสำหรับหมุนนะเพื่อให้ยึดขาเนี่ยมันแน่นขึ้นหมุนแล้วก็หมุนไป นี่แน่นแล้วแน่นแล้วกดลงไปปึ๊บเรียบร้อยนี่นะครับตรงแป้นเท้านะครับต้องบอกว่าวัสดุค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับผมน่าจะมีการถ่วงน้ำหนักหรือเปล่านะเพื่อให้แบบเวลาเล่นอย่างเงี้ยมันจะไม่เคลื่อนมากนะครับแต่โดยมากก็เวลาแบบเล่นก็น่าจะวางแบบติดกับผนังอะไรอย่างนี้แล้วนะครับหรือว่าคนที่ซื้อรุ่นแบบนี้ก็อาจจะซื้อพวก cockpit มาเพิ่มนะครับมันก็จะเป็นที่รองแล้วก็จะมีสลัก Logitech นะครับอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ผมกำลังเซตสายนะครับกำลังวางสายลงมาอยู่ก็เดี๋ยวเราไปลองประกอบกันเลยนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เซตพวงมาลัยแล้วก็เสียบสายอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูหน้าพวงมาลัยกันนะครับว่ามันมีปุ่ม control อะไรบ้างนะครับอย่างแรกคือปุ่มบนซ้ายนี่นะครับก็จะเห็นเป็นปุ่มลูกศรนะครับนี่ซ้ายขวาขึ้นลงนะครับก็จะเหมือนกับตัวจอยของตัว PS4 เลยนะครับอันนี้คือผมเชื่อมกับตัว PS4 นะจริงมันสามารถใช้กับ PS4 PS5 แล้วก็ PC ได้นะครับก็จะมี L2 นะครับ R2 แล้วก็ L3 R3 อยู่ตรงนี้นะครับบวกลบนะครับแล้วก็ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นปุ่มอะไรนะครับมี3ปุ่มนะครับน่าจะเป็นปุ่มแบบ Option แล้วก็แชร์นะครับแล้วก็ปุ่มของ PlayStation นะครับตรงนี้ก็จะเป็น Looking นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นปุ่มกลับนะครับก่อนจะใช้นะครับด้านบนเนี่ยจะมีปุ่มอยู่3ปุ่มนะครับจะมี PC PS4 แล้วก็ PS5 นะครับเราต้องเลื่อนเป็นตามอุปกรณ์ที่เราใช้ก่อนนะครับเราใช้เป็น PS4 เนาะเสร็จแล้ว ไฟมันก็จะพลิกขึ้นมาแล้วก็พวงมาลัยจะหมุนอัตโนมัติเพื่อ calibrate นะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟ LED shift light นะครับเวลาเล่นเกมน่าจะเห็นเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าเลื่อนได้ไหม ได้แล้ว นี่นะทุกคนก็เราใช้ตรงนี้แทนเป็นจอยเกมได้เลยนะนี่ปึ๊บ กดเข้าไปนะครับ นี่นะครับคือไม่ต้องเซตอะไรมากเลยนะครับเราแค่เสียบ USB เข้ากับหน้าเครื่องของเกมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองมาเข้าเกมดูแล้วกันนะครับสักเกมหนึ่งเป็น Gran Turismo Sport นะครับ เดี๋ยวเรามา test ดูนะครับว่ามันเป็นไง ปุ่มทุกอย่างมันใช้ได้ปกติเลยนะทุกคนนี่เห็นไหม เรามาลอง test สัก ตาหนึ่งนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาลองนะ อุ้ยพวงมาลัยมันหนืดมากอะ อุ้ยโคตรดี อุ้ยทุกคนพวงมาลัยมันสั่น แล้วก็ตรงนี้จะมี shift right นะครับอย่างที่บอกมันยังไม่ชินนะ โอ้ฟ้า <laughs> ผมว่ามันน่าจะเซตได้นะเดี๋ยวผมลองไปเซตในตั้งค่าดูนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะมีให้ตั้งค่า controller อยู่แล้วก็เรายังไม่ได้ไปเซตอะไรเลยเราเสียบปลั๊กแล้วเราเล่นเลยไง แต่ยากอยู่นะคือ <laughs> เหมือนขับรถจริงๆอ่ะปกติจอยมันไม่ได้ใช้เท้าไงทุกคนมันใช้แค่แบบนิ้วไงนี่คือมันต้องปรับตัวนะถ้าแบบเล่นแรกๆอ่ะดูดิแล้วพวงมาลัยคือแบบ โยกแรงมาก ทุกคนอย่างใน GT Sport นะครับมันจะมีให้เซตตรงนี้นะครับ control นะครับ ตรงนี้จะมีรุ่นแต่ละรุ่นเลยนะครับอย่างเกมเนี้ยคือมันตัว G29 ก็รองรับนะครับนี่เรากดเข้าไปปึ๊บเราสามารถเซตได้หมดเลยนะครับว่าแต่ละปุ่มของเกมเนี่ยคือเราจะให้มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับอาจจะเป็นเปลี่ยนมุมกล้องถอยหลังหรือว่าเป็นแบบพวกปุ่มเบรกมืออะไรอย่างนี้เปลี่ยนมุมมองนะครับก็ต้องมาปรับเซตดูแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะก็เดี๋ยวผมขอเซตสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็มาลองให้ดูประมาณนี้ทุกคนต้องบอกว่าความรู้สึกก็คือมันให้ feeling เหมือนขับรถจริงๆนะแต่ว่าถ้าใครที่แบบเล่นจอยมาแล้วมาแบบปรับตัวมาเล่นกันเนี้ยน่าจะต้องปรับตัวสักพักหนึ่งเพราะว่าอย่างหนึ่งคือเราต้องใช้เท้าแบบกดคันเร่งแล้วก็เบรกด้วยคือมันจะแยกประสาทแบบยากนิดนึงนะครับแต่อย่างแบบพวกแบบว่าใครที่แบบเคยเล่นตามคอนโซลหรือตามในห้างเงี้ยผมว่าน่าจะปรับตัวไม่ยากนะครับส่วนปุ่มอะไรเงี้ยคือเราสามารถ custom ได้เลยนะครับที่หน้าเกมนะก็แล้วแต่เกมนะที่เราจะมาแบบ custom นะครับก็ประมาณนี้ละกัน feeling ที่เล่นครั้งแรกนะครับก็ต้องบอกว่ายังไม่ชินนะครับเดี๋ยวเราต้องลองแบบมาเล่นดูอีกทีนึงนะครับเราเล่นแค่ตาแรกอะไรเงี้ย ครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นการ unbox แล้วก็ preview แล้วกันเรียกว่า preview เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวถ้าแบบผมเล่นแล้วมีอัปเดตอะไรเงี้ยเดี๋ยวเพื่อจะไปทำคลิปแยกอีกทีนึงหรือว่าใครอยากดูผมเล่นเกมอะไรเงี้ยลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe คลิปนี้ไว้ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ขอไปเล่นเกมต่อ <laughs> ไปละ